3 อันดับ only1 สุดกากใน Battle of Talingchan อันดับที่ 2
หมอรักฟันธงฟันธงครับ
พบกับการ์ดหมอเลิฟฟันเหยิน only1 cost 4 Power 3 และมีความสามารถจุติ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า ก็คือเมื่อจุติลงสนามสามารถเลือกการ์ด1ใบจากใน deck อะไรก็ได้ โชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดู และส่งลงนรก และไม่สามารถถูกนำออกจากนรกได้ จนกว่าจะถึง draw phase ที่ 2 ของเรา คือตอนนี้ก็รอฝ่ายตรงข้ามเล่นไปเลยนะอ่ะปล่อยตายเลยไม่มีประโยชน์ละ มาครับ turn เรายังเอาไม่ได้นะ turn นี้ ดังนั้นก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดกันไปก่อน ไปครับจบ turn จังหวะนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือขอร้องฝ่ายตรงข้ามครับ อย่าทำผมเลยครับพี่ โอเคเขาผ่าน turn เราแล้ว รอบนี้แหละครับ draw phase ที่ 2 ความสามารถหมอเลิฟทำงานนำการ์ดใบที่เลือกจากนรก เอาขึ้นมือเรา เราจะได้แน่นอนครับฟันธง แค่นี้เลย โดยรวมแล้วก็กากครับ